สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำสมาชิก ทุกท่านหรือผู้ที่สนใจ ในการอ, ออกแบบเขียนแบบด้วย SketchUp นะครับ วันนี้จะพามา ต่อเติมนะครับ ต่อเติมบ้านน็อคดาวน์นะครับ บ้านน็อคดาวน์ จะเขียนรั้วนะครับ จะ พามาเขียนรั้วคาวบอยก็แล้วกัน มาดูวิธีการเขียน นะครับ เมื่อวานนี้ render ไปนะครับหญ้าท่วมนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องไปปรับใหม่นะครับหญ้าท่วมคอนกรีตเลย เอาละครับ สมมุติว่าเรามีพื้นที่ขนาดนี้นะครับ ขนาดนี้นะครับ เราจะสร้างกำแพงรั้ว รั้วคาวบอย พื้นที่ตรงนี้เป็นถนนนะครับ ถือว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นถนน อ่าถนนก็แล้วกัน เป็นถนนนะ สมมุตินะครับ ประมาณนี้เนาะ อืม ถนนมัน มัน มันสูงเกินไปอ่าประมาณนี้สมมติสมมติ ทำถนนไป ตัวนี้มันสูงไปเนาะสเกล อ่าสเกลนิดนึงมันสูงไปครับ ปรับตรงนี้นะครับ เออประมาณนี้ เอาละเราจะสร้างรั้วครับวิธีการสร้างรั้วง่ายๆครับ สี่เหลี่ยมครับวาดตรงนี้เลย เสาคาร์บอยนะครับรั้วคาร์บอยนี่ก็จะประมาณ จุดหนึ่งห้าคอมมาจุดหนึ่งห้า นะครับ enter เอาใหม่เปลี่ยนภาษาด้วย จุดหนึ่งห้าคือหน้า หกนั่นเอง จุดหนึ่งห้า นี่คือรั้วนะครับสูงเท่าไหร่ครับ สูงสัก อ่าสองเมตรเผื่อ เผื่อฝังดินห้าสิบเซนก็แล้วกัน เมกรุ๊ปซะ อืม เราได้เสาแล้ว เสาแบบนี้ เอาแบบตรงๆนี่แหละนะครับ หรือจะทำเป็นตีนเสาก็ได้ ถ้าทำตีนเสาก็ทำแบบนี้ครับ อ่า อ่า ตั้งค่าครับ จุดหนึ่งห้า ตัวนี้ก็จุดหนึ่งห้า ถ้าจะทำเป็นตีนเสานะ ความสูง สอง เมตร อ่า เอช หนึ่ง บี หนึ่ง บี หนึ่ง คือจุด จุดสี่ก็พอ บี สอง ก็จุดสี่ก็พอ ความสูง สักจุดสอง จุดหนึ่งก็ได้ ประมาณนี้ บิว ยกขึ้นครับ ตัวนี้เขาจะล็อกแกนนะ อ่า ล็อกแกนครับ ล็อกแกน เดี๋ยวนะ เอาใหม่ มันอยู่ข้างล่าง บิ้วใหม่ครับ บิ้วใหม่ โอเค ตามนี้ครับ เออ นี่ ใช่ มันอยู่ข้างล่างครับ มีหน้าแหละ เอาขึ้นมา เออ นี่ครับ มันอยู่ข้างล่าง เอาขึ้นมาครับ นี่จะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ นะ แต่ที่เขาทำขายนะครับ เขาก็จะทำแบบนี้นะครับ ทีนี้มาทำคานครับ คานเสา คานเสารั้วคาวบอย อ่า เราเขียนหน้าตัดก่อนครับ หน้าตัดของมันก็ความลึกอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร คอมมา เขียนเป็นมิลดีกว่า จุดหนึ่งสองเจ็ด คอมมา ความหนาก็อยู่ที่ หก เซน จุดศูนย์หก ครับ Enter เอาละ อ่ะ มันต้องหมุนครับ หมุน อ่ะ หมุนครับ อ่ะ เอาไว้ตรงกลางครับ ระยะก็ประมาณเอานะครับ ลงมาสักสิบเซนก็แล้วกัน จุดหนึ่ง อ่า จุดหนึ่ง นะครับ ระยะห่างก็โดยเฉลี่ยเอา จะเอาสามหรือสี่ก็แล้วแต่นะครับ ในที่นี้ผมจะทำเป็นสี่ สี่ก็แล้วกันนะครับ กด Control นะนะ นะ Make Component ก่อน ตั้งชื่อ คัดลอกครับ Control ครับ Control สี่ เอามาประมาณสัก เดี๋ยวนะ วัดก่อน ผมจะฝังดินสักห้าสิบเซนเนี่ย จุดห้า นี่คือระยะฝังดิน อ่า นี่ นี่คือ นี่คือระยะ จุดสองครับ นี่คือระยะคาน อ่า โอเคครับ control หารเลยครับ หารสาม เนี่ย ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ช่วงของเสานะครับ ช่วงของเสาตัวนี้ เดี๋ยวฝังดินไปเลย ลงไปในดินครับ ลงไปในดินคือจุดห้าครับ ประมาณนี้เลย ฝังดินห้าสิบเซน ระยะก็เอามาชิดถนนนี่เลย ดูนะครับ ผมจะวัดระยะกึ่งกลางนะครับ control control นี่ไปที่ สองจุดห้า ระยะ สองจุดห้า นะครับ อ่า สองจุดห้า นะ สองจุดห้า ไปเรื่อย อ่า คัดลอกไปเรื่อยครับ control ครับ จับที่จุดนี้ครับ คูณครับ คูณสาม เห็นไหมครับ มันจะยังไม่ลงตัว เอา เอาสมมติว่าเอาแค่นี้ก่อนเนาะ ทีนี้ครับมาดูครับ มาดูตรงนี้นะ ตรงคานตรงนี้ มันจะลากไปอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ มันจะทะลุไปอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ อืม อ่า ก็มาปรับ ปรับที่ดินนะครับ ให้มันพอดีก่อน สมมตินะ ตามจริงนะ ที่ดินนี่มันจะปรับไม่ได้ อ่า ตัวนี้ก็คัดลอกมาครับ อ่า มาสุดท้ายนี่นะครับ ล็อกแกนครับ ซ้ายเขียวขวาแดงบนน้ำเงินครับ นี่ครับ นี่ได้แล้ว นี่คือรั้วคาวบอยนะครับ คาวบอย อ่า คัดลอก เออ คัดลอกตรงนี้เลยครับ control นะ มาฝั่งนี้เลยครับ ล็อกแกนครับ แกนแดงครับ ประมาณนี้ นี่ นี่คาวบอยนะครับ rotate เลยครับ มันง่ายครับ rotate กดลูกศรบน control ครับ ก็เลื่อนมาให้มันตรงกัน move ครับ นี่ประมาณนี้นะ ส่วนระยะตรงนี้นะครับ มันเลยมาแล้วก็ไม่เอา แล้วก็จะตัดนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันเป็น component อ่า component ตัวนี้ก็จะ make unit ก่อนนะครับ export ก่อนก็ได้ครับ เออ make unit เลยก็ได้ make unit เพื่อตัวอื่นจะไม่เปลี่ยนด้วยนะครับ ดูนะครับ ผมจะ make unit ตัวนี้แล้วนะครับ มันจะเป็นเฉพาะตัวนี้ครับ เอามาครึ่งหนึ่งอืมประมาณนี้ นี่ครับวิธีการถ้าเรา make group เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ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 นี่เอาละ นี่คือการสร้างรั้วคาวบอยนะครับ เอาไว้ใส่ในที่ไร่ที่นาที่สวนที่สวนที่เลี้ยงสัตว์นะครับปศุสัตว์ก็ได้นะครับ control นี่ครับ นี่เอาเวลาหมดครับ หัวหน้าบอกครับ shutdown เลยนะ shutdown เลยไม่ได้บันทึกเหรอ เมื่อกี้ไม่ได้บันทึก ขออภัยครับ เอาละ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็สร้างเป็น เป็นทางเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะ นี่คือรั้วคาวบอยนะครับ ราคานะครับที่เขาขายนะครับ ก็ไปถามถามเลยนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ เสาผมใช้ขนาด สิบห้า มาดูนะ สิบห้า เซนนะครับนี่ สิบห้าคูณสิบห้า ความสูง ความสูงก็อยู่ที่จากพื้นนะ จากพื้นอยู่ที่เมตรห้าสิบประมาณนี้อยู่ที่เมตรห้าสิบเพราะเสาตัวนี้สูงสองเมตรครับ แล้วก็คาน คานตัวนี้มีความหนาอยู่ที่หกเซนครับ มีความลึกอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด ก็ปัดไป สิบสาม นั่นแหละครับ ประมาณนี้เป็นปูนนะครับ เป็นรั้วคาวบอย เสร็จเรียบร้อยครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นบันทึกเป็น สองพันสิบเก้า แล้วใช่ไหมอ่า ดูดูดูตัวนี้ด้วย ลืม ลืมตั้งตัวนี้เป็น สองพันสิบเก้า นะครับ นะ ทับเลย จากนั้นผมปิดใน สองพันยี่สิบสาม เลย ไปเข้า SketchUp สองพันสิบเก้า อ่าทำไมถึงไปใช้ สองพันสิบเก้า นะครับ เพราะว่าใน สองพันสิบเก้า นั้น จะ มีโปรแกรม Enscape นะครับที่รองรับ ซึ่งโปรแกรม Enscape นั้นจะต้องซื้อนะครับ ต้องเสียเงินนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ นี่คือการเขียนรั้วคาวบอยนะครับ สี่ชั้น มันก็จะมีขายในท้องตลาดก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สามชั้น อ่า แล้วก็สูงจากพื้นอีก แปดสิบห้า เซน นะครับ ความลึกฝังดินก็ประมาณ ห้าสิบ เซน สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนในการเทปูนนะครับ แล้วก็ แปดสิบห้า ในสองชั้นนะครับ ก็เลือกเอาตาม ตามความต้องการของของเราเองนะครับ ตามราคา ตามงบประมาณด้วย ยิ่งสูงยิ่งแพงนะครับ อันนี้สูงจากพื้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ก็ระยะก็ประมาณนี้ อ่ะ รอสักครู่ อ่า ใน ในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิป ใส่รั้วคาวบอยนะครับ คาวบอย เอา ถ้าจะเอาต้นไม้มาใส่นะครับ เนี่ย ต้นไม้มาใส่ ก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ Enscape Asset Library นะครับ อ่า มาแล้วครับ เราจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ในนี้ครับ ใส่คน ใส่ อ่า ต้นไม้ หรือใส่อะไรที่เป็นโมเดลในนี้ครับ นี่ ก็มีต้นไม้ให้เลือก เลือกใช้ตามต้องการนะครับ ก็จะเอามาสักต้นก่อนเนาะ ต้นอะไรดีล่ะเนี่ย อ่ะ ตัวนี้มาครับ ก็เอามาปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ที่ไหน อ่ะ ตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ ปลูกไว้ นอกรั้วก่อน อ่า ตามนี้นะ ปลูกไว้นะ เนี่ย ต้นอะไรบ้าง ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า มีต้นไม้สูงใหญ่ อ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วมีอะไรอีก ต้นไม้ประดับด้วย มันมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับ มันดาวน์โหลดอยู่นะครับ นี่ อืม อ่าตกแต่ง แต่งสวนหน่อย ต้นใหญ่เลยนะนี่ ต้นอะไรก็ไม่เอาปลูกแค่นี้ก่อนสมมติ <laughs> สมมติเอาคนมาครับคน มีไฟด้วยนะ นี่มีไฟมีอะไรเข้าไปนะครับมีเฟอร์นิเจอร์นะครับ นี่มีคนให้เลือกเยอะแยะ คนเยอะแยะอ่าขี่จักรยาน อ่าขี่จักรยานตรงนี้นี่ นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ น่าจะหมุนหน่อยนะ rotate rotate ตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่ ต้องขี่แบบนี้นะครับ อ่าขี่ไปอย่างนี้นะครับสมมุตินะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย อ่าเอาช่างมาหน่อย นี่ช่างมาตรงนี้แหละ อะไรอีก มาเล่นดนตรีด้วยอ่าดนตรี อ่าเล่นดนตรีบนบ้านนี่แหละอ้าว มีอะไรอีกครับเฟอร์นิเจอร์มีไหม เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามา เอาไปไว้ทุ่งนาสวยๆแบบนี้จะได้ไหม อ่ะเอาตัวนี้มานั่งดิ เอ่อ มันมีมานั่งแล้ว อ่ะเอาไว้เอาไว้นั่งตรงนี้ได้ไหม rotate ครับ ปรับตรงนี้นะครับปึ๊บ ลูกศรตรงนี้อาจจะหมุนมาทางนี้ครับนี่ move นี่ เอาไว้อย่างนี้ครับ ก็ control ครับ อ่าเอาไว้นั่งเล่นครับ ประมาณนี้นะสมมุตินะครับ มันมีเยอะแยะนะครับให้ให้เราเลือกได้นะครับตรงนี้ครับ เอาไว้ในบ้านในนี้ก็ได้นะครับเข้าไปไว้ในบ้านเลย นี่เอาที่นอนมีไหม พิมพ์เลยครับ bed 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 เตียงนอน นี่ครับ อ่าเตียงนอนผมก็จะเอาไป อ่าไว้ไว้ในบ้านครับไว้ในบ้าน เอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อนเนาะ อ่ะพอขอย้ายเข้าไปครับ อ่ะปิดไว้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน อ่า move อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวใส่ไปเยอะมันจะ render ช้าครับ เอาไปเข้าไปในบ้านครับ ล็อกแกนครับ อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วก็เอาลงมาก่อนให้มันถึงพื้นนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปในบ้านครับ เขียวครับ อ่าเข้าไปดูในบ้านครับ มีที่นอนอย่างสวยงามเลยนะ นี่ สวยงามหรือยัง อ่านี่คือเตียงนอนมันใหญ่ไปไหม เต็มบ้านพอดีเลยครับ อ่าแล้วก็ยกขึ้นนิดนึง ใช่ไหม ยกขึ้นกดลูกศรขึ้นครับนี่ครับมันจะตั้งแบบนี้ครับ ปั๊บตั้งอยู่บ้านพอดีปุ๊บอย่างนี้ ออกมาทางนี้หน่อยปุ๊บนะครับ นี่คืออยู่ใน กระท่อมนะครับ นี่บ้านหลังเล็ก นี่จะเอาอะไรมาตกแต่งได้หมดเลยนะครับ บ้านหลังเล็กๆประมาณนี้ ต้นไม้ก็ปลูกมั่วไปนะครับ <laughs> อ่ะปรับใหม่ครับต้นไม้มันลอย ลงมาครับกดลูกศรลงมา นี่ ประมาณนี้ ปลูกต้นไม้ไม่สวย ต้นนี้ออกไป อืมออกมา ต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะประมาณนี้นะอ้าวต้นไม้ตัวนี้มันหล่นครับ เอาไม้ต้นนี้เนี่ยเอาปลูกไว้ ด้านนอกดีกว่านี่ด้านนอก เออ ปลูกไม่ตรงนะนี่ ปึ๊บ เอาไว้นี่ก่อน นี่ อ่าล็อกแกนครับแกนแดงนะแกนเขียวครับปึ๊บประมาณนี้ ปลูกไว้ประมาณนี้แหละ อืม แกนแดงครับ หาร สามครับ ประมาณนี้ ปลูกไว้ประมาณนี้ อ่าอันนี้เป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็นรีสอร์ทก็ได้นะครับ เป็นบ้านน็อคดาวน์นะครับ เนี่ยเอาไว้กลางทุ่งนะประมาณนี้ครับอ่า render เลยครับ Enscape สักครู่หนึ่ง บันทึกไหมล่ะเนี่ย คลิปนี้เป็นคลิปในการเขียน รั้วคาวบอยนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วย Enscape นะครับ สภาพแวดล้อม ในโปรแกรม Enscape โปรแกรมก็จะทำการ โหลด render นะครับ ใช้เวลานานเพราะว่าเราใส่ต้นไม้ต้นอะไรเข้าไปเยอะนะครับ ใส่เตียงนอนเข้าไป ใส่ ม้านั่งนะครับ ตกแต่งเข้าไป ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับความ เร็วของคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ อันนี้ขนาดคอมพิวเตอร์สเปคสูงเลยนะครับ แต่ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แรมสามสิบสองครับในเครื่องนี้ ถามว่าสี่จิกได้ไหมก็มันมันยังไม่ได้นะ ต้องแปดหรือสิบหกนะครับ นี่ หญ้าขึ้นเยอะเลยนะครับ หญ้าตรงนี้เราน่าจะสามารถปรับได้นะครับ เนี่ยหญ้ามันขึ้นรกเลยนะครับ ขึ้นทับถนนเลยนะ มันน่าจะปรับได้ ปรับตรงไหน ต้องไปดูวิธีการปรับใน ใน Enscape ตรงนี้ อืม เดี๋ยวนะ มันปรับตรงไหน Night Shadow ต้องปรับดูนะ ตัวนี้ได้ไหม ตัวนี้คืออะไร ไม่ใช่ ตัวนี้คืออะไรครับ Sky ตัวนี้เป็นอะไร Image Image ก็เอฟเฟกอะไรต่างๆพวกนี้เอาเอาลงมา lens flare ก็ลงมา บูมลงมา Vignette ลงมา Chromatic เราลงมานะครับ ว่าประมาณนี้ แต่หญ้านี่สิ หญ้ามันขึ้นสูงเกินไป ตัวนี้ดึงดึงดึงภาพเข้ามาครับ อ๋อ มันจะต้องมีวิธีปรับ ปรับให้หญ้า สั้นลง ตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้ไหม ไม่ใช่ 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 ตัวนี้ไม่ก็ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้คือปรับสีเฉยๆนะครับ ปรับสี เอาละ นี่เห็นไหม หญ้ามันขึ้นเยอะเกินไป เข้าไปใน SketchUp นะครับ เดี๋ยวยกถนนขึ้นอีกนิดนึง ยกคนขี่นี่ขึ้นอีกนิดนึง อ่า move ขึ้นมานิดนึง ในแนวตั้งนะครับ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้เอาหญ้าลงไปอีกนิดนึงครับ อ่า หญ้าลงไปนิดนึง ปรับหญ้าตรงนี้เป็นอย่างอื่น อ่า เป็นลานหินก็ได้ นี่ หญ้าจะได้ไม่ขึ้น เอาตัวนี้ก็ได้ เอาหญ้าตัวนี้ก็ได้ อ่า ดูซิ ปรับตรงนี้นะครับ ไปตรง Enscape เลยครับ อ้าวแล้ว ได้แล้วครับ หญ้าลงมานิดหน่อยนะครับ แสงอาทิตย์ ก็ประมาณนี้ครับ ต้นไม้ที่เรามาใส่นะครับ ปลูกแบบนี้ครับ อ่า ปรับแสงอาทิตย์หน่อยได้ไหม น่าจะปรับได้นะ ไปตรงนี้ก่อน อืม แสงอาทิตย์มัน มันเงามันเยอะเกินไป High Shadow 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 เอาออกไป ประมาณนี้ Motion Bloom เอา เอาศูนย์เลยครับ อืม Brightness ศูนย์เลยครับ อ่า ศูนย์นะครับ Sun Night ปรับลงมาอีก Shadow ออกมาอีก Shadow เอาประมาณนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ เอาละ Sky นี่เปลี่ยนได้ไหมครับ Sky ปรับเมฆได้นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เมฆครึ้มก็ได้นะ ฟ้าต่ำๆเหมือนฝนจะตกก็ได้นะครับนี่ครับ มืดแล้ว เออ แดดๆหน่อย แดดๆหน่อยครับ ปึ๊บ เออ ประมาณนี้นะครับ เอาละ นี่ไง Export ออกเลยครับ ไปเลยครับ รั้วคาวบอยนะครับ Render Render โดย Enscape โปรแกรม Enscape นี่เป็นการแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครสนใจเจาะลึกนะครับ ว่าจะสร้างนู่นนี่นั่นได้นะครับ ก็ขอคำแนะนำได้นะครับ ในใต้คลิปนี้นะครับ สอบถามได้นะครับ ปลั๊กอินที่ใช้ในการสร้างนะครับ ผมใช้ Profile Builder สอง นะครับสำหรับมันเป็นใช้สำหรับใน สองพันยี่สิบสาม ก็ได้นะครับ ใช้ใน SketchUp สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ได้หมดเลยนะครับ ที่แน่ใช้ใน สองพันสิบเก้า ได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งหรืออะไรต่างๆ ก็ค่อยคุยกันก็แล้วกันเนาะว่าทำยังไงถึงใช้งานได้ นี่เป็นการสาธิตในการเหมือนสร้างจริงนะครับ เวลาเราไปก่อสร้างจริงก็ใช้หลักการเดียวกันนี่แหละนะครับ ในการสร้าง ไปดูภาพกัน ภาพที่ได้มาจะเป็นยังไงนะครับ นี่ไงครับ ภาพที่ได้มา นี่เป็นประมาณนี้ครับภาพ ก็เดี๋ยวส่งไลน์ให้เพื่อนก่อนทำแล้วก็ต้องส่งไปไปให้ช่างเขาดูด้วยนะครับ ในคลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรให้ดูก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ มาได้เลยนะครับ ยินดีที่จะทำให้ดูนะครับ เอาละส่งไปแล้วเรียบร้อย เอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม